ครับจริงๆแล้วเรามีเรามีแผนที่จะขายขนมเปี๊ยะเนี่ยคือวันนี้เป็นวันแรกซึ่งมันมันจะมาก่อนก่อนที่อุทกภัยภาคใต้จะจะเกิดขึ้นเราก็จะรอเปิดตัวก็พยายามหาสินค้าที่อยากจะทำก็ได้มาจบที่ขนมเปี๊ยะได้ลอง
อ๋อ
ได้ลองกินแล้วตอนแรกอาจจะเปลี่ยนหาชื่อหาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยแค่รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้ที่เราไลฟ์สด แบบคุยเล่นกับแฟนคลับหลายๆคนเขาก็จะแบบส่งของคงของขวัญส่งนู่นนี่นั่นให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ไม่ได้อะไรเป็นการแลกเปลี่ยน
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าผมอยากหา สินค้าสักหนึ่งอย่าง
อ๋อโอเคครับ
เขาให้เงินเราเราก็ให้ของเขาเออมันมั้นมันก็เลยแบบว่ามันมันก็เลยรู้สึกว่ามันแฟร์กับกับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ย
ขอเข้าไป <laughs> ได
แฟนคลับเขาบอกว่ามาแล้วค่ะ
อ่ะมาแล้วมาแล้วครับนะมีใครรออยู่นะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเราจะเปิดแคมเปญกับตะกร้าดีๆให้ด้วยนะครับนะเพราะว่า
ใช่ใช่
วันนี้พี่เข้มนะคุณลูกค้าเขาจะช่วยนะครับนะน้ำท่วมภาคใต้เลย
ครับ
นะครับนะอ่ะระหว่างนี้นะ
จริงๆแล้วอ่ะจริงๆเข้มมีแผนที่จะต้องลงไปช่วยเพราะเข้มทำมูลนิธิร่วมกตัญญูอยู่แล้วกับพวกพี่บินอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่สามารถที่จะลงไปได้ก็เลยต้องระงับหนึ่งด้วยสุขภาพของเข้มเข้มเพิ่งไปตรวจ
อืม โอเคครับ อืม
กระดูก
อ๋อ
หลังมันมันเคลื่อนหน่อยนึงอะไรครับก็ฉีดยงฉีดยาอะไรเรียบร้อยด้วยสุขภาพก็ไม่ได้ไม่ได้เต็มที่
ไม่สามารถ
แล้วก็ทางศูนย์ก็แจ้งมาว่า เอ่อให้ระงับในเรื่องของการเดินทาง
อ่าโอเคครับ
ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องได้ลงไปพร้อมพี่บินอีกรอบหนึ่ง
อ่าโอเคโอเคได
ใช่ใช่ใช่
้
ใช่แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะมีมีมีโปรโมชั่นแล้วก็ได้เริ่มเริ่มทำเพื่อช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบอุทกภัย
อืม
ที่ทางภาคใต้ของเราด้วยในหลายๆตะกร้าที่จะที่จะเริ่มขายกันในวันนี้
อ๋อ อ่ะโอเคงั้นแบบนี้อะไรนะครับ
อ่ะได้ต่อเลยครับ
<laughs> โอเค
ครับ
งั้นแบบนี้ได้ไหมงั้นแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวนนท์ขอ ขอใจหน่อยสักห้าพันนะเดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวเราจะเริ่มกันนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบนะคุณลูกค้าว่าวันนี้มีตะกร้าพิเศษด้วยนะครับสำหรับพี่เข้มคนเดียวนะคุณลูกค้าเราจะช่วยในเรื่องของอุทกภัยทางภาคใต้นะครับนะย้ำอีกหนึ่งรอบว่าสองร้อยบ้านที่นนท์เปิดให้กับพี่เข้มนะครับสำหรับวันนี้นะไม่หักเลยนะครับแม้กระทั่งบาทเดียวนะคุณสานะเต็มเม็ดเต็มหน่วยสองร้อยบ้านนี่เราให้เลยนะครับสำหรับภาคใต้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยนะครับนะอ่ะคุณลูกค้าหนูขอหน่อยอีกแค่เจ็ดร้อยเดี๋ยวเราจะเปิดตะกร้าให้คุณลูกค้าทุกคนเลย
ครับ ครับ
ลูกค้าถามว่าเปี๊ยะของพี่เข้มเองเหรอคะ
นะครับ อ่ะใช่ไหมพี่เข้ม
เข้มเองครับเข้มเองทำทำเองครับทำเองก็ร่วมหุ้นกับ
อ่า
พี่ๆที่รู้จักกันแล้วก็ได้ได้ลองทำลองทำลองชิมหลายๆหลายๆรสชาติแล้วก็
อืม
มันโดนก็ให้แม่แบบหมายถึงว่าให้แม่ลองเอากลับไปให้แบบพี่น้องที่บ้านได้ลองชิมลองกินกันเขาก็บอกว่าหลายๆรสชาติชอบอะไรเงี้ย
<laughs> อืม โอเคโอเค
ซึ่งไส้ของเรามีเยอะมากมีเยอะมาก
ใช่อ่ะมีทั้งหมดสิบสองไส้ด้วยกันนะคุณลูกค้าจ๋าสิบสองไส้นี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้ในตะกร้านะครับอ่ะตอนนี้
ใช่
เจ็ดพันเก้าร้อย แล้วนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดตะกร้าให้นิดนึงนะสำหรับใครนะครับนะที่อยากร่วมนะคุณลูกค้าจ๋าให้กำลังใจพี่น้องภาคใต้นะครับกับพี่เข้มเลยสำหรับวันนี้นะคุณลูกค้ากับตะกร้านี้เลยนะครับคุณลูกค้านะตัวนี้ได้ไปเลยห้าร้อยกรัมนะครับนะก็คือครึ่งโลนะครับนะมีทั้งหมดสิบสองไส้
ครับ ครับ
นะครับคุณลูกค้านะอ่ะสิบสองไส้มีดังนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะสามารถได้เลย นะครับนะคุณลูกค้านะมีนะคุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นหมูแดงนะครับนะหมูแดงไข่เค็มนะครับไก่อบน้ำผึ้งคุณลูกค้าหมูคุโรบุตะครับทุเรียนฝอยทองครับงาดำคุณลูกค้าฟักล้วนเนี่ยคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะครับนะคุณลูกค้ามีไข่เค็มให้เลยนะครับหกใบนะครับคุณลูกค้านะฝากด้วยนะครับสำหรับพี่เข้มวันนี้เลย
ครับ ตอนแรกเราจะนำสินค้าของเราทั้งหมดเนี่ยลงไปช่วยพี่พี่น้องที่
นะ อืม
ออกมาไม่ได้เพราะว่าด้วยเราซีน
อ่าใช่ครับ อาซีมาอย่างดีอาคุณลูกค้าได้เลย
ซีนอะไรอย่างดีเราเรารู้สึกว่ามันมันเข้าถึงได้ง่าย แต่ว่าตอนนี้ทางศูนย์ทางอะไรเขาบอกว่าเดี๋ยวอย่าพึ่งก่อน อย่าพึ่งก่อน
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อยๆทยอยส่งลงไปช่วยทุกคนเข้มเข้มเชื่อว่ามันสามารถแบบ ครับ
เอาเสียบอ่าอันนี้พี่เข้มเสียบ
เชื่อว่า จะช่วยได้หลายหลายชีวิตมากๆ เพราะว่าเราเราไม่ต้องเว็บไม่ต้องอุ่น คือแกะและกินได้เลย มีแค่น้ำหนึ่งขวดกับ
ได้ครับ อืม
ขนมเปี๊ยะสวรรค์ของเรา
อืม
หนึ่งชิ้นสามารถอยู่ได้
เออใช่ครับแล้วก็สามารถนะคุณลูกค้าจริงๆเราสามารถแบบว่ารับประทานได้เลยนะหนึ่งครอบครัวนะครับถ้าเกิดเราเอาลงไปให้ภาคใต้เนอะคุณลูกค้า
นี่ ใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มากครึ่งโลนะคุณลูกค้าอ่ะระหว่างนี้ระหว่างนี้นะครับคุณลูกค้านะใครอยากอุดหนุนพี่เข้มนะครับนะเพื่อช่วยภาคใต้นะคุณลูกค้าฝากกดด้วยนะครับนะขอสองร้อยบ้านก่อนเลยนะครับนะขอสองร้อยบ้าน
ขอบคุณสำหรับออเดอร์ด้วยนะคะ
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า อ่ามีไหมมีไหมคุณลูกค้าจะบอกว่าหนูขอถามนิดนึงพี่เข้มว่าปกติแล้วเนี่ยพี่เข้มชอบกินขนมเปี๊ยะอยู่แล้วไหมครับนะ
ครับ ตอนเด็กๆตอนเด็กๆพอเข้าวงการเราก็เหมือนลืมไปเลยว่าเคยมีขนมเปี๊ยะเพราะว่าเราเราต้องดูแลหุ่นรักษาหุ่นอะไรเงี้ยซึ่งเวลาเราแบบไปทำงานไปทำอะไรเราก็มีติดรถไปเรื่อยๆแต่เรายังหารสชาติหรือว่า
อืม
เอ่อขนมเปี๊ยะที่เราชอบไม่ได้แล้วก็ได้ขนมเปี๊ยะสวรรค์เนี่ยมาทาบทามหรือว่าชวนชวนลองทำผมก็พอไปทำงานไปออกกองไปอะไรที่ผมมาเป็นคนที่เวลาหิวอ่ะ
อืม
โมโหแบบหงุดหงิดง่ายอะไรเงี้ยแบบพี่สาวจะรู้ว่าผมจะแบบเป็นคนที่แบบโมโหหิวแล้วผมต้องหาอะไรรองท้องได้ตลอดแต่พอได้มาเจอขนมเปี๊ยะ ของเปี๊ยะสวรรค์เนี่ย
อืม
มันตอบโจทย์เรา
อืม
พกพาง่ายเดินทางได้ไปขึ้นเครื่องก็ได้ไปที่ไหนก็ได้เราก็เลยรู้สึกว่านี่แหละขนมเปี๊ยะนี่แหละที่เราอยากทำ
อ่าประมาณนี้นะคุณลูกค้าอ่ะระหว่างนี้ระหว่างนี้นะครับคุณลูกค้านะใครกดลงตะกร้านะครับฝากชำระออเดอร์ด้วยนะย้ำอีกหนึ่งรอบว่าสองร้อยบ้านนะคุณลูกค้าที่ให้ไปนะครับกับพี่เข้มวันนี้เลยนะคุณจ๋านะให้ภาคใต้เลยเต็มๆนะครับสำหรับน้ำท่วมรอบนี้นะคุณจ๋าไม่หักเลยนะครับแม้แต่บาทเดียวนะครับนนท์ย้ำอีกหนึ่งรอบว่าวันนี้พี่เข้มนะครับเปิดโปรให้เลยนะสำหรับพี่ๆที่อยากได้ไปนะครับแล้วพร้อมที่จะให้กำลังใจพี่ๆภาคใต้นะครับนะไม่หักเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับนะสองร้อยบ้านนี้นะพี่เข้มเนี่ยเขาจะบริจาคให้เลยนะครับเต็มๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะ
ครับ
คุณลูกค้าฝากด้วยอ่ะคุณลูกค้าหนูขอหน่อยขอนะใครอยากให้พี่เข้มนะบีนะคุณลูกค้าจ๋านะตัวนะครับนะขนมเปี๊ยะให้ดูคุณลูกค้าเพจเม้นมาเดี๋ยวจะให้พี่พี่เข้มเป็นคนบีให้เลยนะคุณลูกค้าจ๋า
ใช่ อันนี้ใช่อะไรเรายังไม่รู้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ยังไม่รู้เลยครับยังไม่รู้เลยนะอ่ะ
เรามาดูพร้อมกัน
นะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับนะ
ดูพร้อมกันดูพร้อมกัน
อ่ะคุณลูกค้านะเดี๋ยวจะระหว่างนี้ระหว่างนี้นะครับคุณลูกค้านะใครอยากได้ไปอย่าลืมกดนะครับอย่าลืมชำระออเดอร์ให้กันนะครับนะ
ครับ
ส่วนใครอยากได้นะครับคุณลูกค้าจ๋านะไส้ไหนนะคุณลูกค้าอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดแล้วก็เก็บกันไปเนาะ
ใช
อืม่
เขาคอมเมนต์มาเต็มเลยนะคะพี่เข้มมาแล้วตะกร้าไหนครับ
เออเห็นไหมล่ะตะกร้านี้ได้เลยคุณลูกค้าขึ้นฮอตเจ็ดแล้วนะครับฮอตเจ็ดแล้วคุณลูกค้ากดมาได้นะครับคุณลูกค้าอ่ะระหว่างนี้นะเดี๋ยวให้พี่แอดมินนะครับซูมให้นิดนึงนะครับเดี๋ยวให้พี่เดี๋ยวให้พี่เข้มบีบให้ดูนะครับนะจะบอกว่าอันนี้เป็นไส้ทะลักนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นกล้องนี้นะคุณลูกค้า
ใช่ คุณลูกค้า อ่าได้เลยครับ
กล้องนี้นะ
อ่าได้เลยครับ
ใช่ครับอ่ะ
ซูมเลยนะครับอ่า
ซูมเลยซูมเลยอ่ะพร้อมนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะคุณลูกค้าว่าไส้เขาเยอะมาก
ไส้เขาจะเป็นอย่างนี้ครับพร้อมนะครับ
นะ อ่าอ่าคุณลูกค้าตื่นเต้นแล้วนะ
ตื่นเต้นนะคะ
โหดูดิอ่าคุณลูกค้านะ
อ๋ออันนี้เป็นอะไรอ่ะ
นะอันนี้เป็นเผือกนะครับนะเป็นเผือกเลยอ่า
อ่าใส่เป็นเผือกเนาะ
มันบอกมันบอกมันบอก
พี่แอดมินขอน้ำชาสองแก้ว
อ่าครับครับ
ไปเชิญเร็วๆนะฝากด้วยนะครับคุณลูกค้าอ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิด
ได้ได้ได้ครับใจเย็นนะ
อันนี้เป็นเนี่ย
นึง นี่ให้ดูเลยแบบนี้
อันนี้ไข่
นะครับนะเห็นไหมคุณลูกค้าให้ไข่เต็มๆนะ
ไข่เป็นแบบนี้ อันนี้เป็นเผือก
ผมไข่แน่นมาก
ใช่ ใช่
แป้งบางไส้แน่นนะคะ
ใช่คุณลูกค้าจ๋านะแป้งบางไส้ทะลักนะครับนุ่มกลมกล่อมนะคุณลูกค้ากดกันไปได้นะครับคุณลูกค้าจ๋า อ่ะตอนนี้เหลือไม่กี่บ้านนะครับนี่นี่ได้เลยครับพี่เข้มอ่ะแบบนี้เลยนะครับอ่ะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าจ๋ามีไหมมีไหมเพิ่มเติมนะครับนะฝากกดฝากเก็บกันมานะครับสำหรับวันนี้เลยใครที่รอพี่เข้มอยู่นะคุณลูกค้าจ๋าตอนนี้มาแล้วนะครับนะฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคุณลูกค้าจ๋าใครใจดีกด repost ให้หน่อยนะครับใครใจดีกด repost ให้เพิ่มเติมได้เลยนะครับนะคุณลูกค้า
ผมเพิ่งกินไปวันนี้เป็นไส้ฝอยทองใบเตย
อา
อร่อยอัน่นี้อร่อย อร่อยอยากแนะนำเลยครับอยากแนะนำ
อ่ะคุณลูกค้านะกดกลับมาได้เลยอ่ะใครอยากกินตามพี่เข้มนะเป็นฝอยทองใบเตยนะครับนะฝอยทองฝอยเขียวนะคุณลูกค้าจ๋าตัวนั้นมีไข่ให้ด้วยนะครับคุณลูกค้านะย้ำอีกหนึ่งรอบว่าไข่หกใบนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบว่าไข่หกใบ
ครับ
นะครับเผื่อใครอยากได้ไปนะพี่เข้มเป็นไงบ้างช่วงนี้ที่บอกว่าเรื่องลงเรื่องหลังคุณลูกค้า
เอ่อผมไปถ่ายถ่ายละครนี่แหละครับแต่จริงๆมันเจ็บมาก่อนอยู่แล้วเจ็บมาก่อนอยู่แล้วแล้วทีนี้มันมันมีอาการแล้วพอแบบไปถ่ายละครแล้วแล้วต้องเป็นฉากอุ้มนางเอกอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเหมือนเราแบบกระตุกเขาเรียกอะไรมัน
อืม ผิดท่า
มันแบบ มันเร็วอ่ะพอมันเร็วแล้วแล้วตัวกล้ามเนื้อมันมันมันไม่ได้แบบตั้งตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเหมือนมันฉีกตัวข้อกระข้อต่อกระดูกอ่ะมันมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ่าโอเคครับ อ่า
แล้วตรงเนี้ยมันฉีกแล้วมันเลือดมันออกเราพูดเลือดได้ปะเรา
ได้
นั่นนะ
ได้ได้ได้ครับ
โทษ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 มือใหม่เพื่อน
I love
โทษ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 อะไรต่อเลย
เอาฝากด้วยนะคุณลูกค้า
เออนั่นแหละมันก็เลยแบบ
I love TikTok พูดไปเรื่อยๆคุณลูก
อักเสบแต่ว่าวันต่อมาเข้มต้องไปถ่ายละครต่อก็เลยให้เขาแบบอันนี้ให้
อืม อ๋อ โอเคโอเคอ่ะคุณลูกค้าย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับนะระหว่างนี้นะคุณจ๋าใครมีอยากอะไรสอบถามพี่เข้มนะสามารถพิมพ์มาบอกได้
ของเข้มมา ครับ
นะครับนะอยากสอบถามอะไรพี่เข้มก็พิมพ์มาบอกได้เลยนะครับคุณลูกค้าจ๋านะ นะมีคนถามว่าถอดแว่นได้ไหมพี่เข้มนะพี่เข้มจะเห็นไหม
อ่า
อ่าคุณลูกค้า
เห็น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 
แบบนี้ได้ไหมได้ไหมอ่ะใครให้พี่เข้มถอดแว่นแล้วนะกดด้วยหนึ่งออเดอร์
ตอนนี้
อ่าได้เลย
นะฝากนะครับนะหนึ่งคำขอหนึ่งออเดอร์ได้
อืม ใส่อะ
อืมใช่ได้ไหมได้ไหม
ไหม ได้ไหมหนึ่งไส้มีสิบสองไส้คุณจ๋านะหมูแดงไก่อบหมูคุโรบุตะนะครับคุณจ๋านะทุเรียนครับนะงาดำฟักล้วนเผือกนะครับยังมีหลายไส้เลยนะครับนะหรือใครอยากได้มะพร้าวล้วนก็มีอ่ะขอบคุณสำหรับออเดอร์ก่อนเลยตอนนี้ทะลุสามสิบบ้านแล้ว
ออเดอร์นะคุณลูกค้า สามสิบห้าแล้วนะคุณลูกค้าขอบคุณนะ
ครับ
นะครับนะ
ยอดทั้งหมดแล้ว
ใครที่ยังไม่มั่นใจนะครับผมเรามีสองไซส์เรามีสองไซส์ตัวนี้จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมก็สามารถสั่งไปลองก่อนได้
อืมอืม ใช่
ใช่ร้อย
สั่งไปลองก่อนได้ก็
นะครับ
เข้าไป
มีไส้เหมือนเหมือนเหมือนกล่องใหญ่เลยแต่แค่ว่าถ้าคุ้มเลยเนี่ยกล่องใหญ่คุ้ม
นี่เลย ใช่นะครับนะ
กล่องใหญ่คือกินได้ทั้งบ้าน
ใช่คุณลูกค้า
กินได้ทั้งบ้าน แล้วไซส์เขาใหญ่มาก แล้วก็มี
มีคนบอกหมูแดงอร่อยมาก
อ๋อจริงเหรอคุณลูกค้าอ้าวฝากกดอีกหนึ่งได้ไหม
เหรอ
อ่ากด
อ้าวฝากกดอีกหนึ่งได้ไหมนะคุณลูกค้า
ลอง อ่า
กดเพิ่มเติมไปกดเพิ่มเติมไป
นะกดเพิ่มเติมไปกันนะครับคุณลูกค้าอ่ะระหว่างนี้นะครับคุณลูกค้านะเผื่อใครอยากสอบถามอะไรคุยกับพี่เข้มเนี่ยสามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับนะเรายังเปิดไปได้เรื่อยๆนะครับนะสองร้อยบ้านย้ำอีกหนึ่งรอบคุณลูกค้าจ๋าสองร้อยบ้านนี้นะครับนะช่วยพี่น้องชาวใต้เลยโดยตรงนะครับคุณลูกค้าจ๋านะจะบอกก่อนนะว่าพี่เข้มเนี่ยเพิ่งบอกไปเมื่อต้นไลฟ์นะครับว่าจริงๆแล้วพี่เข้มเนี่ยอยากลงไปเองใช่ไหมครับนะแต่ว่าแบบว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆนะครับนะไม่สามารถลงได้ก็เลยวันนี้ขึ้นไลฟ์นะครับคุณลูกค้านะเพื่อจะแบบว่านะครับช่วยในเรื่องของกำลังเงินแทนนะคุณลูกค้า
ครับ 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 ครับผม
อืม
ใช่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 
นะครับนะประมาณนี้เลยนะ
เขาจะช่วยได้คือทุกครั้งที่เกิดอุทกภัยอ่ะเข้มจะไปอยู่ตรงนั้นเสมอแล้วก็โทรหาทางศูนย์ทางพี่บินทางพี่เอกพันธ์เรียบร้อยแล้ว ตอนวันที่ผมจะไปอ่ะเขาคือผู้ประสบภัยแล้ว
อ่าครับ
กว่าจะออกจากพื้นที่ตรงข้างในได้อะใช้เวลาแบบหลายชั่วโมงมากแล้วเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันในในส่วนของการแบบมารับมาส่งที่สนามบินเนี่ยมันลำบาก
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวรอลงไปพร้อมศูนย์ทีเดียว ในช่วงอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวน่าจะวันเสาร์นี้พี่พี่บินก็น่าจะมาแล้วก็คงได้ลงไปช่วยกันเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ก็คือนะง่ายๆเลยนะคุณลูกค้านอกจากตรงนี้นะครับที่เราจะให้แล้วพี่น้องชาวใต้
ครับ ครับ
นะครับคุณลูกค้านะเรานะคุณลูกค้าจ๋านะพี่เข้มเดี๋ยวจะลงไปด้วยนะครับนะใครที่แบบว่ายังคงรอการช่วยเหลือนะคุณลูกค้าจ๋านะเดี๋ยวพี่เข้มจะลงไปด้วยอ่ะตอนนี้นะคุณลูกค้าจ๋าทะลุสี่สิบบ้านแล้วนะครับขอบคุณสำหรับ
ฮะ จ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกออเดอร์เลยอ่า มีอีกไหมมี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ให้สองร้อยบ้านนะ
อีกไหม
ตอนนี้ทะลุไปสี่สิบสี่บ้านแล้วสี่สิบห้าบ้านแล้ว
ใช่นะคุณลูกค้าจ๋านะพี่แอดมินคนต่อไปเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับกดไปแล้วสามสิบออเดอร์คุณลูกค้าขอบคุณเขามากเลย
อ๋อ ก็รอ
เลิศเลิศ
นะเริ่มเลยนะป้า
ครับขอบคุณครับ
เออ
อ่ะขอบคุณมากนะครับ
เลิศเลิศ เลิศเลยล่ะ
นะอ่ะ
นอกจากอร่อยด้วยได้บุญด้วยนะคะ
ใช่อ่ะมีคนบอกว่าหล่อมากค่ะฝากกดด้วยนะคุณลูกค้าอย่าเชยชมอย่างเดียวฝากกดออเดอร์กันด้วยนะครับคุณลูกค้าจ๋านะ
ครับ ฮะ อย่าอย่าเพลินเกินไปเพื่อน
อย่าเพลินอย่าเพลินนะคุณลูกค้าเดี๋ยวของหมดนะครับจะไม่ได้กดกันไปนะคุณลูกค้าตะกร้านี้ฮอตสามสิบเก้าแล้วนะครับอ่ะทะลุห้าสิบบ้านขอบคุณสำหรับออเดอร์ครับ
ครับ
ออเดอร์นะคะ
เราไปเรื่อยๆนะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
ไปเรื่อยๆเนาะไปเรื่อยๆเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืมมีใครอยากสอบถามนะคุณลูกค้าจ๋านะกดกลับมาได้เลยไส้ทุเรียนตะกร้านี้เลยครับคุณลูกค้านะกดกลับมาได้นะครับกดกลับมาได้เลยนะ
กดในตะกร้าแล้วก็เลือกดูไส้ได้เลยนะคะ
ใช่นะเผื่อใครอยากได้ไปนะครับนะฝากด้วยนะครับคุณลูกค้านะใครอยากอุดหนุนพี่เข้มนะครับคุณลูกค้าจ๋านดย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับนะสองร้อยบ้านนะครับที่พี่เข้มเปิดในวันนี้เราให้เต็มๆเลยเนาะพี่เข้มนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ เต็มเต็มเลยครับ
นะครับ
เราวางแผนการขายมาเนี่ยเป็นช่วงเวลานานมากๆคุยกันว่าเอ้ยเนี่ยกับรุ่นพี่เขาก็จะมีแบบโรงงานผลิตหลายๆอย่างใช่ไหมครับเราก็ผมอยากมีสินค้าของตัวเองผมก็เลยว่าพี่ผมอยากทำสินค้าของตัวเองผมจะทำอะไรดีนะตอนนี้ก็คงเป็นของกินที่เราแบบว่าใกล้ชิดมากที่สุดเพราะว่าด้วยเรื่องเวลาที่เราไม่สามารถที่จะทดลองอะไรได้มากนักก็จะเป็นขนมเปี๊ยะนี่แหละที่ได้ได้ได้ลองกินลองทำแล้วก็วางแผนว่าเอ้ยเราจะเป็นแบบจะทำแบบไหนแบบไหนอยู่ในรูปแบบไหนจนจนได้วันก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดก็คือวันนี้แหละครับที่ที่เราจะเปิดตัวกันแล้วก็ค่อยๆแบบปล่อยรูปอะไรที่เราได้ได้ได้ถ่ายรูปไปก่อนหน้านั้น
อืม อืมครับ อ่า จะถ่ายมาอ๋
และนี่มันก็เป็นของเข้มเอง
อ่า
โอเคครับ
ความความพิเศษก็คือทำเองทำร่วมกับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะมีคนถามนิดนึงพี่เข้มว่านะครับนะอ่ะไม่ได้กินนะเปียนี้ทำมาเนี่ยนานหรือยังคะก็ที่ตอบไปเลยเนาะว่าทำมาสักพักแล้วเพิ่งทำเนาะคนละจ๋าแต่ว่านี้เปิดตัวเลยนะครับแต่ว่ามีคนถามว่าแนะนำทีค่ะพี่เข้มชอบไส้ไหนมากที่สุดนะจะกดตามเออนะ
ครับ ใช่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 
อ่ะมีไหนมีอะไรบ้าง
จริงๆชอบทุกทุกไส้ยิ่งทุเรียนเนี่ยยิ่งชอบเลยทุเรียนชอบหมูแดงชอบหมูคุโรบุตะชอบชอบหมดเลยลองเข้มลองกินคือจริงๆแล้วมันเป็นทั้งอาหารคาวและอาหารหวานของหวานได้
อืม อ่า ได้เลย
กินได้เลยอะไรเงี้ยครับเข้มเข้มเลยรู้สึกว่าอยากจะแนะนำทั้งสิบทั้งสิบสองไส้เนี่ยเข้มคัดมาหมดแล้วเลยรู้สึกว่าใครชอบรสชาติแบบไหนก็สามารถเข้ามาเลือกได้ทั้งสิบสอง่ไส้เลยถ้าอยากกินแบบติดหวานหน่อยก็จะเป็นงาดำไข่หรือว่าเป็นฝอยทองได้หรือว่าจะเป็นถั่วเหลืองได้หรือว่าใครอยากจะกินแบบเหมือนอาหารเลยก็จะเป็นแบบหมูแดงไข่เค็มไก่อบน้ำผึ้งอะไรเงี้ยครับสามารถเลือกได้เลยเลือกได้เลือกได้มันมันมีแบ่งให้เราได้เลือกอยู่แล้ว
ใช ใช่ อืมมีข้าวหวานครบนะครับนะคุณลูกค้าฝากด้วยนะครับนะมีคนบอกว่าอยากให้พี่เข้มมาไลฟ์บ่อยๆเลยอ่ะยังไงดีพี่เข้ม
ข้าวหวานครบข้าวหวานครบ เอาเวลานอนให้ได้ก่อนนะ
พี่เข้มไปก่อน
เอาเวลานอนให้ได้ก่อนขนาดวันนี้เลื่อนมาแบบเลื่อนมาจนไม่รู้จะเลื่อนยังไงพี่ๆที่เป็นหุ้นส่วนก็ค่อนข้างที่ใจดีกับผมมากก็เอาเอาวันที่เข้มได้เลยแต่ว่าหลังจากนี้ก็คงจะได้มาเจอกันเรื่อยๆแหละเพราะว่าตอนนี้ก็มีละครที่ถ่ายอยู่
อ่ะได้ครับ อืม
ในในช่วงคิวจันทร์อังคารพุธถ้าช่วงพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไหนว่างก็จะได้มาแจมกัน
อ่าได้ครับ
ไม่ก็ได้แบบไลฟ์เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
เออคุณลูกค้าอ่ะบอกเลยนะว่าคุณลูกค้านะมีคนแอบกดตัวหมูแดงไปเยอะอยู่นะคุณลูกค้าเนาะนะครับนะมีแต่คนบอกว่าแฟนคลับหมูแดงเลยนะครับคุณลูกค้าอ่ะอ่ะจะบอกว่าแนะนำหน่อยนะครับนะพี่เข้มบอกไปแล้วเนาะมีแบบว่านะครับนะเป็นแบบว่าทุเรียนฝอยทองอย่างเงี้ยคุณลูกค้านะหมูแดงหมูคุโรบุตะเนี่ยพี่พี่เข้มชอบนะครับนะใครอยากได้ไปนะครับกดสีไส้นี้ได้นะครับนะใครอยากกินตามพี่เข้มนะครับ
อืม ครับ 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 ลองได้ฝอยทองอร่อยเชื่อเลยว่าฝอยทองอร่อยแล้วก็ตัว
อืม
ตอนเด็กๆสมัยเด็กๆเนี่ย signature เลยต้องต้องถั่วเหลือง
อ๋อใช่ใช่ถั่วเหลืองฟักใช
ใช่ไหมที่ที่เราเห็นแบบ
่
ต่างจังหวัดที่มันเป็นกล่อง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 อ่ะ
อืม
ใช่
เราจะชอบถั่วเหลืองแต่ว่าถั่วเหลืองของเราเนี่ยจะให้ความนุ่มมากขึ้น
อืม
ให้ความละมุนมากขึ้นไม่หวานเกินไป
อ่าโอเคครับ
ไม่หวานเราใช่ครับเราเราเราจะใส่ใจในเรื่องของเรื่องสุขภาพกันด้วยอะไรเข้าไปด้วยเราก็จะชอบกินเมื่อเมื่อไหร่แล้วแต่วันว่าเราจะอยากกินอะไรวันนี้เราอยากกินของคาวเราก็
ของข่าวไปเอออ่ะอุ้ยอ่ะตอนนี้นะครับคุณลูกค้านะมีข่าวดีมาบอกนิดนึงว่าวันนี้เราทะลุแล้วนะตอนนี้นะจ๋าคือเพียงแค่ประมาณนะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับทะลุแล้วร้อยบ้านนะครับนะขอบคุณสำหรับออเดอร์ด้วยนะครั
หมูแดงก็คาวไป อยากของหวานก็หวานไป ครับ ขอบคุณคร
บนะอ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบว่าวันนี้นะครับเราเปิดให้เลยสองร้อยบ้านนะคุณลูกค้าจ๋าเนาะคือเรานะครับนะจะทำการนะบริจาคนะครับช่วยพี่น้องชาวใต้เลยนะครับคุณลูกค้านะแล้วที่สำคัญเลยคุณลูกค้าจ๋านะพี่เข้มไม่หักเลยนะครับคุณลูกค้านะก็ฝากกดกันมาด้วยเก็บกันมาด้วยนะครับนะอ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวจะอ่านเม้นต์กันไปคุณลูกค้านะอ่ะโอ้มีมีไส้อะไรบ้างพี่เข้มว่าไงล่ะสิบสองไส้
ับ ครับ ครับ สิบสองไส้ครับหมูแดงโอ้ยาวเลยเดี๋ยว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 
อ่ะอ่ะพอไหมพอไหม
มา
ไป
เนื้อ หมูแดงบวกไข่เค็มนะครับผม
เอาไปครับ
ไก่อบน้ำผึ้งไข่บวกไข่อ่ะหมูคุโรบุตะบวกไข่ไข่เค็มใช่ครับ
ไข่เค็มนะคุณลูกค้าเออนะไข่เค็มนะ
ทุเรียนฝอยทองบวกไข่นะครับงาดำบวกไข่เค็ม
บอกไข่นะครับอ่ะไป
ฟักล้วนบวกไข่เค็มนะครับเผือกบวกไข่เค็ม
อ่ะไปครับ
ฝอยทองเผือกฝอยทองบวกไข่เค็มฝอยทองบวกไข่เค็มฝอยทองฝอยเขียวบวกไข่เค็มถั่วเหลืองฝอยทองบวกไข่เค็มแล้วก็มะพร้าวบวกไข่เค็มครับ
บะไข่เค็มครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ อ่ะคุณลูกค้ามีไหมครับคุณลูกค้านะอ่ะ
ลูกค้าบอกว่าถ้าถูกใจซื้อต่อช่องทางไหนคะ
เอาคุณลูกค้าถ้าเกิดถูกใจซื้อต่อหรอคุณลูกค้าจ๋านะแอบบอกนิดนึงได้ไหมคุณลูกค้านะรอดูเลยว่าเผื่อพี่เข้มจะขึ้นอีกนะครับนะเผื่อพี่เข้มจะขึ้นอีกนะ
ครับ แต่ว่าเพจเราขายในเกือบจะทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
ในในในเพจไหนครับ
นะคุณลูกค้าจ๋าอันนี้นะคุณลูกค้าเป็นตัว
อันนี้ช่องหลัก
ชอบคุณเข้มเลยใช่สามารถกดกับพี่เข้มได้นะ
อ่า หมายถึงว่า
กดติดตามไว้ก่อน
จริงๆแล้วกดตะกร้าพี่เข้มได้เลย
อืมอืมแบบหลัง
นะครับนะหรือตามกันไว้นะ
หลังจากนี้ถ้าถ้าเกิดพี่ไลฟ์พี่พี่ไลฟ์ในในในช่องอะไร
ไม่ชอบพี่เข้มนี่แหละ
เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ก็จะล็อก login ของเข้มยาวเลยเหรอ
ก็จะอยู่ก็จะอยู่กับพี่เข้มไปตลอดเลยเหรอทำดีๆนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่า
อ่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวช่องทางเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งให้อีกทีหนึ่ง
ได้ไงกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้
อ่
ใช
นะ
าใช่
นะ
่
ได้ฮะ
นะ
จะได้อัปเดต
ได้ครับ
คุณลูกค้า
ข่าวสารให้เรื่อยๆค่ะ
ได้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 
อ่ามาแล้วนะครับคุณลูกค้านะมีพี่บอกว่าสั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับนะ
ขอบคุณค่ะ
มากเลยครับลูกค้า
ตอนนี้ทะลุร้อยบ้านแล้วนะคะจริงๆให้
ถ้ารู้รอยบ้านแล้ว
รู้แล้วลูกค้า
แค่สองร้อย
อ่
ใช
เนาะ
่
าขอบคุณครับ
นะคุณลูกค้ารีบกดนะครับก่อนของหมดนะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับคุณลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะครับนะที่สำคัญคือนะครับผลิตนะครับคุณลูกค้าจ๋าเนาะสดใหม่ทุกวันนะครับที่สำคัญ
ใช่ลูกค้า
ครับ
คือให้ไข่แดงเต็มเต็มแป้งบางไส้ทะลักนะครับแล้วก็นุ่มกลมกล่อมนะครับนะใครอยากได้ไปฝากด้วยนะครับนะอุดหนุนพี่เข้มกันนะคุณลูกค้าขา
อืม